สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการวิเคราะห์นะครับ พูดคุยเกี่ยวกับ item support แบบใหม่นั่นเองว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับใน patch ใหม่ที่เข้ามาถึงใน อาร์ โอ วี ล่าสุดนี้เลยนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ item support นะฮะ item support นะครับแบ่งออกเป็น สาม ชนิดนะฮะหลักๆในเวอร์ชันนี้นะ ก็คือ Earth Gem Water Gem แล้วก็ Fire Gem แล้วก็สามารถขึ้นต่อเป็นไอเทมชิ้นเต็มได้อีกนะครับ ซึ่งไอเทม สาม ชิ้นเนี้ยจะราคาอยู่ที่ เก้าร้อย นะครับ ทั้ง สาม ชิ้นเลยนะฮะ มาดูไอ stat กันบ้างนะครับ stat ของทั้ง สาม ชิ้นนี้มีเหมือนกันเลยก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง สาม ชิ้นเลย แล้วก็ลดระยะเวลา skill หรือว่าลด cooldown skill นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง สาม ชิ้นเลยเหมือนกันนะครับ เรามาดู stat ที่แตกต่างกันบ้างครับ stat ที่แตกต่างนะครับของ Earth Gem ก็คือเมื่อซื้อมาปุ๊บเราจะได้รับพลังชีวิตเลย ห้าร้อย หน่วยนั่นเอง แล้วเมื่อผ่านไปทุกๆนาทีนะครับ จะได้ชาร์จมาหนึ่งชาร์จ และทุกๆชาร์จนะครับ จะเพิ่มพลังชีวิต หนึ่งร้อย หน่วย สะสมได้ สิบ ชาร์จนั่นเอง ก็เท่ากับว่าเมื่อผ่านไป สิบ นาทีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะให้พลังชีวิตทั้งหมด อ่า หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนั่นเอง อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นไอเทมของ Water Gem Water Gem นะครับ จะเปลี่ยนจากพลังชีวิตเป็นพลังเวทนั่นเอง เป็นพลังโจมตีเวทนะครับ ก็คือเมื่อซื้อมาปุ๊บเราจะได้รับพลังเวทไปเลย ห้าสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ทุกๆ หนึ่ง นาทีนะครับ เราจะได้ชาร์จ หนึ่ง ชาร์จ สะสมได้ สิบ ชาร์จเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุกๆชาร์จนะครับ จะได้รับพลังเวท สิบ หน่วยนั่นเอง แล้วก็เมื่อผ่านไป สิบ นาทีนะครับ เราจะได้รับพลังเวท หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ Fire Gem Fire Gem ก็เหมือนกันครับ เปลี่ยนจากพลังโจมตีเวทนะครับ เป็นพลังโจมตีกายภาพ ได้มาทั้งสิ้น ห้าสิบ หน่วยเท่ากับ Water Gem นั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกๆ หนึ่ง นาทีนะครับ จะได้ชาร์จ หนึ่ง ชาร์จ สะสมได้สูงสุด สิบ ชาร์จนะครับ แล้วก็ทุกๆชาร์จจะได้รับพลังโจมตี สิบ หน่วยนะครับ เมื่อผ่านไป สิบ นาทีจะได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ในไอเทมชิ้นนี้นะครับ สรุปเลยนะครับ Earth Gem เมื่อผ่านไป สิบ นาทีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะให้ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาการใช้ skill สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้พลังชีวิตทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับ Water Gem นะ Water Gem อ่า เมื่อผ่านไป สิบ นาทีนะครับ เราจะได้รับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาการใช้ skill นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการ อ่า โทษทีครับ เป็นพลังเวท หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเอง แล้วก็ตัวของ Fire Gem นะครับ จะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะระยะเวลาการใช้ skill ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อผ่านไป สิบ นาที เราจะได้รับพลังโจมตีกายภาพทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ ไอเทมที่ อัพเข้าใหม่นะครับ ว่ามันแตกต่างจากไอเทมชิ้นเก่ายังไงบ้างนะครับ โอเค เรามาดูเลย ไอเทมสีเหลืองนะครับ เป็นไอเทมที่อัพต่อมาจาก Earth Gem นะครับ ไอเทมสีฟ้านะครับก็คืออัพมาต่อจาก Water Gem นะครับ ไอเทมสีแดงก็คืออัพมาจาก Fire Gem นะครับ ไอเทมชิ้นแรกครับ Soul Storm Blade Soul Storm Blade เปลี่ยนเป็นไอเทมใหม่นะครับ ทั้ง สาม ชิ้นนี้เลยนะฮะ เป็นเกราะนะครับ ส่วน Ring of Terror นะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นรูปดวงตานะครับ แล้วก็เรามาดูไอเทมอันเก่าก่อน ล้างสถานะนะครับ Bracer of Purification Bracer of Purification นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นรูปนี้เหมือนดาวสองแฉกนะครับ แล้วก็ไอเทมที่เป็น passive นะครับ เพิ่มเกราะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนก็เป็นชิ้นนี้นะครับ ไอเทมใหม่เป็นรูปเหมือนตานะครับ โอเค แล้วก็มีไอเทมใหม่นะครับ เป็นไอเทมที่สร้าง damage จริงนะครับ โอเค เรามาวิเคราะห์แต่ละไอเทมกันเลยครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับ ที่เป็นรูปเกราะอันนี้ อ่า เหมือน Soul Storm Blade ก็จริง แต่ว่าไม่ดีเท่า Soul Storm Blade ยังไงคือมันให้เกราะน้อยกว่า มันมีมีผมที่ผมเท่าที่ผมเล่นแล้วผมออกนะ คือมันให้เกราะน้อยกว่า Soul Storm Blade อะดังนั้นไอเทมชิ้นนี้เลยไม่ค่อยคุ้มที่จะออกนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ทั้งสามสีเลยเหมือนกันนะครับ ลักษณะการใช้เหมือนกัน ก็เป็นไอเทมกดใช้นะครับ มีเกราะเหมือน Soul Storm Blade เลย แต่ว่าให้เกราะน้อยกว่า Soul Storm Blade ใน patch นี้นะ ผมเลยมองว่าไอเทมชิ้นนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ต่อมาแหวนครับ แหวนเปิด map ซึ่งดีอยู่แล้วเอ่อและได้movement speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะฮะ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นไอเทมที่ดีมาก แหวนคือแหวนอันเก่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีstack อันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาด้วยก็คือยิ่งดีมากกว่าเดิมไปอีกนะฮะ ส่วนนี้เป็นไอเทมใหม่ครับ ไอเทมใหม่ถ้าคนเล่นเกม MOBA เกมอื่นๆนะครับ มันก็คือ Codex นั่นเอง มันจะทำความเสียหายจริงนะครับให้กับฝ่ายตรงข้ามให้กับศัตรูนะฮะอืมที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุดด้วยนะ เหมือนเอาไว้last shot ได้เลยอะถือว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเหมาะกับ roam สาย damage มากๆนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ส่วนต่อมาล้างสถานะแน่นอนอยู่แล้วครับ ดีอยู่แล้วล้างสถานะเอามาแก้พวกตัวอย่างอลิสดาซี่ได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ต่อมานะครับก็คือเป็นไอเทมออร่าก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายก็เป็นไอเทมออร่าเฉยๆนะครับ ทีนี้มาดูของราคากันบ้าง ราคาไอเทมอันเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ส่วนราคาไอเทมใหม่นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับที่จะได้เป็นไอเทมขั้นสุดท้ายเลยนะครับโอเค เรามาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างครับ ข้อดีข้อเสียจากอ่าไอเทมชิ้นเก่าแล้วก็ไอเทมชิ้นใหม่นะฮะ ข้อดีข้อแรกเลยแน่นอนครับ ราคามันถูกลงเราพูดมาแล้ว ราคามันถูกลงจากพันห้าเอ่อโทษทีพันแปดห้าสิบนะครับ เหลือพันสองแน่นอนอยู่แล้วว่า ราคามันถูกลงอ่ะทำให้ item support ที่เราได้มาเนี่ย มันเร็วได้ออกมาเร็วมากขึ้นนะครับทำให้เราสามารถมาแก้เกมได้ค่อนข้างไวมากขึ้นนะครับ ข้อดีข้อที่สองต่อมาคือ มันแยกสายไอเทมชัดเจนนะฮะแยกสายไอเทมชัดเจนยังไง มีทั้งดาม tank damage เวท damage กายภาพนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี้ยเราเล่น Riktor roaming ใช่ไหมครับเราก็จะออกแหวนออก Poseidon Emblem นะครับซึ่งมันก็คือบวกเกราะบวกอะไรอยู่แล้วนะฮะถามว่ามันดีไหมมันก็ดี แต่พอเรามาเป็นอย่างเงี้ยที่แยกสายเป็น damage กายภาพกับ damage เวทเอ่อแล้วก็พลังชีวิตเนี่ย มันค่อนข้างจะ flexible มีความยืดหยุ่นในการไอเทมออกไอเทมมากกว่า ซึ่งผมลองออกมาแล้วเล่น Riktor เนี่ยออกไอเทม damage เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะครับแทบไม่ต้องออกไอเทม damage ชิ้นอื่นเลยก็ว่าได้ต้นเกมก็คือแรงมากนะครับกับพลังโจมตีที่ให้มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับมันคือมันอ่าเอาง่ายๆดาบแดงมันให้พลังโจมตีประมาณ สองร้อยสี่สิบอะครับครึ่งหนึ่งของดาบแดงเลยอะใช่ครึ่งหนึ่งของดาบแดงนะครับ stack ของมันนะฮะโอเค ทีนี้ข้อดีข้อที่สามนะครับ item support นี้สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนไปอ่าเปลี่ยนจากอีกชิ้นหนึ่งไปเป็นอีกชิ้นหนึ่งได้โดยไม่ต้องเสียทองครับ ข้อนี้หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้นะ คือมันสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยไม่ต้องเสียทองนะครับ อย่างเช่น อย่างเงี้ยครับอ่าเป็น codex ผมเรียกว่า codex แล้วกันจะออกเปลี่ยนเป็นแหวนใช่ไหมฮะเราสามารถเปลี่ยนได้เลย โดยไม่ต้องเสียทองนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยไม่ต้องเสียทอง คือก็เข้าไปที่หน้าต่างไอเทมนะฮะหน้าต่างร้านค้าเหมือนเดิมครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ทีนี้ข้อเสียครับ ข้อเสียของ item support ใหม่กับ item support เก่า แน่นอนครับข้อมันมีข้อดีมาเยอะมันก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียมันมีเท่าที่ผมดูมันมีข้อเดียวเลยก็คือ item support ใหม่มันไม่ให้เกราะมาเลยครับ ทุกชิ้นเลยไม่มี stack ที่เพิ่มเกราะมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ดังนั้นอ่ามันก็จะบาง แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยราคาที่มันถูกลงใช่ไหมคะเราอาจจะไปออก Mail of Pain ที่เพิ่มเกราะมาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นไอเทมชิ้นเล็ก ก็ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าเราได้ปรับเปลี่ยนสไตล์การออกของใหม่สำหรับ support นั่นเอง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยพอเราได้ไอเทม support ปุ๊บ เราจะไปออกของกันเวทใช่ไหมซึ่งมันก็จะได้เกราะกายภาพกับเกราะกันเวทแล้ว แต่ทีเนี้ยพอเราได้ไอเทม support ปุ๊บ เราจะไปออกของกันเวทเลยยังไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่มีเกราะของเอ่อเกราะกันกายภาพเลย ซึ่งมันจะค่อนข้างบางนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การสไตล์การจัดเรียงไอเทมและว่าจะออกของยังไง แต่ว่ามันก็ชดเชยมาด้วยที่ราคามันถูกลงถึง หกร้อยห้าสิบ หน่วยเลยนะครับ เออหกร้อยห้าสิบ โก หกร้อยห้าสิบ โกเลย ทีนี้ครับ มาถึงข้อควรระวัง ข้อควรระวังผมบอกอ่าข้อแรก อ่ การเปลี่ยนไอเทมนะฮะการสลับเปลี่ยนไอเทมเนี้ย ถ้าเกิดไอเทมเราสมมุติว่าเราเปิดใช้ไอเทมแหวนไปแล้วเราจะเปลี่ยนไปใช้เกาะ ที่เป็นตัวอย่าง อาจเปลี่ยนเป็น codex อันนี้ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเรา เอาอย่างนี้ดีกว่า เราใช้ codex ไปแล้วเราจะเปลี่ยนมาเป็นแหวน แต่ว่า codex เราติด cooldown อยู่ใช่ไหมครับถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นแหวนปุ๊บ แหวนของเราก็ยังติด cooldown อยู่นะครับ ยังติด cooldown อยู่ดังนั้น เราต้องระมัดระวังในการเปลี่ยนสับเปลี่ยนให้ดีๆนะครับว่า จะเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ ข้อควรระวังข้อที่สองนะครับถ้าเราจะเปลี่ยน stack สีไอเทมเลยอย่างเงี้ยครับจาก Earth Gem เป็น Water Gem อย่างเงี้ยเราต้องขายทิ้งเท่านั้นนะครับ ต้องขายทิ้งเท่านั้นแล้วก็เปลี่ยน เพื่อที่จะเปลี่ยนสีจาก Earth Gem เป็น Water Gem นั่นเองแล้วชาร์จนะครับ ก็คือต้องเริ่มนับศูนย์ใหม่นั่นเองก็คือต้องรอสิบนาทีอ่ะพูดง่ายๆดังนั้นการเปลี่ยนสีไอเทม ไม่แนะนำนะครับก็คือซื้ออันไหนแล้วซื้อไปเลยนะครับซื้อสีไหนซื้อสีไปเลยแล้ว ค่อยเปลี่ยนของไอเทมพวกนี้นะฮะ ตามสถานการณ์เอาก็ได้ไม่มีผลอะไรนะครับ อืมประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูฮีโร่ที่ น่าออกกันบ้างนะครับ แน่นอนครับ Fire Gem เราก็ออกกับตัวกายภาพที่ ที่ผมลองเล่นมานะ มาลอดซูเปอร์แมน โอมานะครับแบ็กแมนเอนโซลิกเตอร์แน่นอนครับ มาลอดลิกเตอร์นะครับผมจะพูดสองตัวนี้นิดนึงคือมันปาดแรงมากโอมาก็คือใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับพวกนี้นะฮะ ทีนี้มาอยู่ที่ Water Gem Water Gem ก็จะมีมาจ้าเดลเซียนนะฮะ เซฟิล่า แลส ตัวอย่าง แอนเนตแล้วก็ชักหน้านะครับ พวกนี้คุ้ม คุ้มแน่นอนแต่ว่าตัวอย่างเดลเซียนกับแลสเนี้ยเราไม่ค่อยนิยมมาลงมาแล้วแต่ตัวสองเซฟิล่าเนี้ย ผมยังไม่ได้ลองว่าจะไปลองอยู่คือเมื่อข้อเสียของเซฟิล่าเอามาเป็น support เนี่ยคือ damage มันต่ำแต่พออันเนี้ยเราได้ item support มาใหม่เนี่ย damage มันน่าจะ boost up ขึ้นมาเยอะมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมที่เยอะกว่าเดิมนะครับโอเค ทีนี้ มาดู Earth Gem คือ Earth Gem เนี่ย สารพัดเลยครับตัวไหนก็ได้ค่อนข้างคุ้มอยู่แล้วครับ Earth Gem คือ stack ที่บวกเลือดเนี่ยมันยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนทำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ